แดงจึงคืงพี่น้องเอ้ย
ถ้าถ้าเราส่งไปให้อันยายเบิ่งแหน่
ครับ
โอ้
นี่แหละครับพี่น้อง
อันนี้ส่งไปให้ยายเบิ่งแหน่
บัวลง YouTube โลด
เอาไหมเจ้าของก็จะมาลงยูทูบ วิดีโอให้
ตู้เย็นบ่
ยายยายถม มาเบิ่งอันนี้แหน่มาเบิ่งบักเขือแหน่นี่ยายถม
นี่ครับพี่น้องสุก
ข้อยเฮ็ดโอซุมื้อเด้เนี่ย
สุกฮอดปลายนะนี่นะ อยากผักพี่น้องเอ้ยทั้งในนะ นี่เลยนาย ปาบปาบ ยาวสาวได้สาวเอาครับ อืม ทานั่งเก็บรถ
ขาเนาะตะเกียบใส่เบิดแล้ว
เก็บเอารถพี่น้องเอ้ย แดง ไปทั่ว ยิ่งซูมยิ่งแดง โอ้ สลัดนอกเข้าพี่น้อง ผักสลัดครับแก่แล้วเขาเจ้าเศร้าเก็บละ มันขมที่ ตากแดดมันก็สิรสชาติขมไปตัวแม่งกะหลาย เอาอันนี้มาอย่าง แปลงว่าไงครับพี่น้อง โอ้โห มันแก่แล้วนี่ จนบ่เก็บเอาเนาะราคาก็ถือความครับช่วงนี้ครับ มันจะเสียดายอยู่ครับ เก็บได้บ่สองสามเที่ยนึง สองสามงอดนึง เอามันยังอีก ตกคลองเลยมาไหม มาพี่เลย โอ้ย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 หกมาไหนก็หมุนไปไป กลับบ้านเขา
เป็นมาเลี้ยงไว้คอยแก้เหงา ชื่อไอ้ด่างคนไกลในความสน
โอ้
มีแค่คนเอ็นดูด่างอย่างดี
ป่าป่าป่าเยอะแยะเลย
อยากให้ด่างเป็นขวัญใจใครทุกผู้ด่างจะอยู่ในใจไปนิรันดร์ดินด่างจะไม่จุนจางใจนี้
อย่างลูก ไปป่า ป่ากัน มาคำพูด แดดเวลา ไป ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้วครับ เอ้ย ขึ้นรถ รถครับ มาขึ้นรถ เร็วๆ จะไปใส่ แหมคือหืมไม่ขึ้นบ้านไม่กลับบ้านเหรอ ไปขึ้นขึ้นขึ้น นั่งนั่งครับนั่งครับ นี่ เอาละยังไงล่ะฉันจะถ่ายเธอยังไง นี่ก็เป็น ผักสลัด ครับพี่น้อง ปลูกในเฮาครับอันนี้ครับ เบียร์แก่จังไรนะพี่น้องมาปลูกมันก็เลยส่งเงา เงาโอ้ยอันนี้ก็เลยเนาะเออ มาพี่ พอแล้ว เลิกวิ่งเลิกปวดได้แล้วครับ เฮ้ยปวดปวด ปวดปวดเอา ฝึกของแรงลองดูไป เอาปวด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  มาพี่เร็ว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  มามาขาบอลพี่เร็ว เร็ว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  ของผู้ใดนี่มาเอาไปนี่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  เร็วเร็ว ของไฟนี่ มาเด้อมาเด้อ มาเอา ดังดัง ของไฟนี่ เฮ้ย สุดเสร็จเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับไม่ได้ไปไหนแล้ว ดักค่ำแล้วครับ อืมก็ถอดสุดมือถิ่มเฮ็ดให้อย่างดีแน่ไม่แน่ครับแล้วตอนนี้ เอา น้ำบ่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำให้